ของไม้ได้ดีอะค่ะ อันนี้คือหลายๆคนก็ทำแบบนี้นะคะ คือถ้าไม้ซ้ายแล้วคุณก็ซ้ายซ้ายซ้ายไปมันก็เหมือนกับ มันไม่มีจุดดึงสายตากลับมานะคะ พอตกขวาแล้วเราก็ตีกลับไปซ้ายอะไรอย่างเงี้ย คือมันรู้สึกว่ามันสวนทางกันนะ แล้วมันก็สนุกดี แต่บางคนก็ตกขวาแล้วก็ขวาตามไปนะ ก็แล้วแต่มันบอกแล้วว่าบอนไซคือศิลปะ เพราะฉะนั้นเป็นศิลปะที่มีชีวิตด้วยนะ ต้องรดน้ำ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แก้วด้วยนะคะ
กลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ ชวนมาเล่นไม้หนามค่ะ ไม้หนามต้นนี้ถือเป็นไม้หลักของวงการเลยนะคะ ไม้หลักของ วงการบอนไซของเราเนี่ย หลักๆแล้วก็จะมีอยู่ 4-5 ชนิดด้วยกันนะคะ ก็มีตะโก หมากเล็กหมากน้อย มะขาม แล้วก็มีมะสัง นะคะ มะสังเนี่ยเป็นไม้ ตระกูลเดียวกับมะขวิด ไม่รู้จักมะขวิดอีก เอาไงดี อันนั้นแหละอยู่ในตระกูลของส้มแล้วกันนะคะ เวลามะสังเขาไม่สบายเนี่ย เราก็จะใช้ยาตัวเดียวกับส้มเลย เขาก็จะมีเชื้อรา มะสังไม่ชอบน้ำนะคะ มะสังชอบแห้งๆ ชอบที่บน ภูเขาแห้งๆ อะไรประมาณนี้ เอาจริงอ่ะ พี่แก้วไม่รู้จักมะสังนะอะ เพราะว่าเกิดมา 40 กว่าปี เพิ่งจะมารู้จักมะสังตอนอายุ 42 <laughs> ตอนนี้ 46 ค่ะ รู้จักกันมา 4 ปีแล้วนะ เอาล่ะ คือเพราะว่าไม่รู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า พี่แก้วก็เชื่อนะว่าหลายๆคนนะก็ไม่รู้จักหรอกนะว่ามะสังอ่ะ คืออะไร หน้าตาเป็นยังไงแล้วลูกเป็นยังไง เดี๋ยวเอารูปมาให้ดู ประโยชน์เพราะว่ามะสังมันเป็นไม้ที่ไม่มีประโยชน์ไง มันเป็นไม้ที่ไม่มีประโยชน์ตรงไหนหรอ เพราะว่า ตัวเนื้อไม้ของเขาอ่ะเป็นไม้ที่เนื้ออ่อนเปลือกหนาและก็มีกลิ่นนึกออกไหมคะ คือไม้พวกเราอ่ะคือไม้ที่มีประโยชน์ก็ต้องเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะ เอาไว้ทำบ้านทำช่องอะไรประมาณเนี้ย แต่ มะสังมันทำยังไงไม่ได้เพราะเนื้ออ่อน แล้วก็หนาม สังเกตดูหนามยาวเลย หนามยาวเป็นนิ้ว หนามเนี่ยจะแทรกอยู่ตรงระหว่างใบนะคะ เวลาตัดใบเนี่ย เราก็ต้องตัดหนามไปด้วย อะไรแบบนี้ เวลาอย่างเงี้ยค่ะ เอาละกลับมาที่มะสัง มะสังเป็นไม้ที่ไม่มีประโยชน์บอกแล้ว เป็นไม้ของภาคกลางแล้วก็ภาคอีสาน ทางเหนือก็มีนะคะ กลิ่นเขาจะหอมๆ กลิ่นมะสังหอม ประโยชน์อย่างเดียวของมะสังที่ยังปลูกกันอยู่ ก็คือทางอีสานเนี่ยเขาจะกินยอดกันค่ะ คือยอดเขามีกลิ่นนะคะ กลิ่นคล้ายๆกับ มะตูม นึกออกไหมคะ เหมือนกลิ่นมะตูมอะค่ะ หรือมะกอก กลิ่นเขาจะซ่าๆประมาณนั้นนะคะ ประโยชน์ของเขาทางอีสานเนี่ยเขาปลูกแล้วก็เก็บยอดนะคะ และเก็บลูกด้วย ลูกเขาเนี่ยเอาลูกเขาจะมีรสเปรี้ยว และความเปรี้ยวของเขามีกลิ่นค่ะ มีกลิ่น คืออย่างที่บอกนะคะ เขามีเหมือนกลิ่นเหมือน เฉพาะตัวของเขาอะค่ะ อันนี้ต้องมาดมเอง เหมือนมะกรูดอะไรพวกนี้ ทีนี้ ความเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นนะคะ เราเอามาทำอาหาร นะคะ อาหารที่นิยมก็มาใส่ต้มยำ เพราะเขามีเปรี้ยวเนาะ ถ้าของเปรี้ยวบ้านเราเนี่ย เราก็จะเป็นพวกต้มยำเลย แล้วก็นี่ไม่เอา อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำพริก น้ำพริกกะปิ เพราะว่าของเปรี้ยวต้องกิน ถ้าผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเราต้องกินกับพวกที่ น้ำพริกกะปิเนาะ ต้มยำ มีคุณสมบัติเดียวกับ อะไรนะตะลิงปิง มะขามสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อ แล้วพี่แก้วก็เป็นคนที่ชอบทานมากเลยก็คือ ลูกมะสังดิบเนี่ย ถ้าเรามาแบ่งครึ่งนะ คือข้างในมันเปรี้ยวใช่ไหม เปรี้ยวเอาไปทำน้ำพริกได้ใช่ไหม เอามาทำ ต้มยำได้ใช่ไหม เอามาทำ ส้มตำ อร่อยมากคุณ ต้องลองทาน คือใช้แทน มะนาวได้เลยอะค่ะ แล้วส้มตำเราจะมีกลิ่นหอมของเขาอะนะคะ เวลาคือก็จะมีน้องคนหนึ่งนิสัยดีมาก แล้วอยู่โคราช เขาก็จะเก็บมาให้ทุกปีเลยนะ ส่งพัสดุมาให้ แล้วก็จะขูดเนื้อเก็บเอาไว้ใส่ตู้เย็น แล้วเวลาจะทำก็ น้ำพริกมะสัง ต้มยำปลาช่อน แล้วก็ส้มตำมะสัง วันนั้นไม่สบายก็ให้น้องส่งมาให้ คุณเขียวโคราชนั่นเอง ขออนุญาตเอ่ยนาม ถ้าดูคลิปจบนะ ก็คงจะเจอกัน แต่ตอนนี้เขาดังอะค่ะ เขาคงไม่มีเวลาดูช่องพี่แก้วหรอก เอ่ยชื่อมันไปหรือว่าด่ามันอะ มันก็คงไม่รู้หรอกค่ะ ไปต่อค่ะ มะสังต้นนี้ เป็นไม้เพาะเม็ดนะคะ มะสังอะ เป็นไม้ที่ตอนยากมาก เราก็เลยใช้วิธีการเพาะเม็ด บอนไซเราส่วนมากนะคะ เราเพาะเม็ดเอาค่ะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นไม้อายุสั้นๆ เราก็ใช้การตอน ไม้อายุยืนอย่างมะขาม มะสัง หรือตะโกอ่ะ เราก็ไม่ค่อยตอนนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือตอนไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอก อ่ะให้ดู มะสังตัวนี้เป็นมะสังเพาะเม็ด อายุอานามก็ปีนี้ก็น่าจะ7 หรือ 8 ปีนี่แหละ เพราะว่า คือพอเราเพาะมะสังเสร็จแล้วเนี่ย การทำรากอย่างนี้ ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะคะ ให้ดูค่ะ จริงๆแล้วการเล่นหน้านี้ เวลาการทำรากแบบนี้นะคะ เพาะมะสังก่อนนะคะ แล้วให้เขามีรากให้เยอะที่สุด แล้วใส่ถุงที่มันสูงๆ ขดรากเขาแล้ว พอขดเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เขาแข็งแรง พอเขาแข็งแรงเสร็จแล้วค่อยๆเอามาเล่นตัดตอตรงนี้ค่ะนะคะ แล้วก็เลี้ยงกิ่งขึ้นมา ทรงก็จะประมาณนี้แหละค่ะ slanting ไปข้างนี้ คือตกหน้าคว่ำขวาแล้วก็สร้างไปทางซ้าย อันนี้คือเป็นหลักการการสร้างไม้ของพี่แก้วเลยนะ คือชอบแบบถ้าซ้ายแล้วก็ขวา คือสลับกันมาสลับกันไปอย่างเงี้ย รู้สึกว่า มันแสดงเห็น movement ของไม้ได้ดีอะค่ะ อันนี้คือหลายๆคนก็ทำแบบนี้นะคะ คือถ้าไม้ซ้ายแล้วคุณก็ซ้ายซ้ายซ้ายไปมันก็เหมือนกับ มันไม่มีจุดดึงสายตากลับมานะคะ พอตกขวาแล้วเราก็ตีกลับไปซ้ายอะไรอย่างเงี้ย คือมันรู้สึกว่ามันสวนทางกันนะ แล้วมันก็สนุกดี แต่บางคนก็ตกขวาแล้วก็ขวาตามไปนะ ก็แล้วแต่มันบอกแล้วว่าบอนไซคือศิลปะ เพราะฉะนั้นเป็นศิลปะที่มีชีวิตด้วยนะ ต้องรดน้ำเขาตลอดเวลา เอาล่ะ เล่าเรื่องมะขามต้นนี้ต่อดีกว่า มันเป็นไม้ที่ พี่แก้วเป็นไม้ชุดแรกๆเลยนะคะ ที่พี่แก้วได้ไปร่ำเรียนวิชามะสัง ครูแต่ละคนเนี่ยก็คือไม้แต่ละต้น เพราะว่าเซียนแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีไม้ประจำตัวของเขานะคะ ตอนแรกๆที่เริ่มเล่นเลยเนี่ย เราก็ไปหาคุณครูหลายๆคนเนาะ มะสังมะขาม โมกตะโก คือแต่ละคนความถนัดเขาไม่เหมือนกันไง คือตอนแรกก็งงนะว่า อ้าว ก็ชอบทุกต้น รักทุกต้น แล้วก็มันก็คือบอนไซนี่ บอนไซมีไม้หลากหลายชนิด แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะ เวลาเราไปที่รัง เราเรียกว่ารังอ่ะเนาะ เซียนบอนไซหลายๆคนนะ เขาก็มีไม้ประจำตัวของเขานะ อย่างพี่ต๋องนี่ก็เทียนทะเล นี่ขึ้นชื่อเลย ถ้าอย่างเฮียโอเนี่ยก็โมกลา โมกลาเท่านั้นเลย อย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างพี่ภูพัทยานี่ก็เทียนทะเล คือแกก็จะไม่มีอย่างอื่นปน คือตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมแต่ละรังถึงมีไม้ชนิดเดียวกัน พอเล่นไปเล่นมาจนอายุได้อะนะคะ พออายุถึง เขาเรียกว่ามีการตกผลึกทางความคิด มันก็เลยทำให้เรารู้ว่าการที่เราเลี้ยงไม้หลายๆหลากหลายชนิดนะคะ ไม้แต่ละชนิดมีความต้องการน้ำ แสงแดด น้ำดินที่แตกต่างกันมาก นึกออกไหมคะ ทีนี้ถ้าเราเลี้ยงไม้หลากหลายสายพันธุ์ และความต้องการน้ำต่างกัน ดินต่างกัน สภาพอากาศ ของสวนเราต่างกัน มันก็ทำให้ไม้บางต้นเจริญเติบโต ไม้บางต้นก็ไม่เจริญเติบโต อย่างที่สวนพี่แก้วเนี่ยนะคะ อยู่หลังเขา ตรงนู้นจะเป็นภูเขานะคะ ตรงนั้นเขาเรียกว่าเขาดินสลัก ก็ที่มีพระพุทธบาทอยู่นั่นนะคะ ที่ช่อง7เขาชอบมาถ่ายละครจากจักรวงศ์ที่มีปราสาทอยู่บนภูเขานึกออกไหมคะ เนี่ยค่ะ บ้านพี่แก้วห่างจากที่นั่นนะประมาณ6กิโลเท่านั้นเอง ทีเนี้ยการห่างจากภูเขา เขาก็เรียกว่าอะไรนะ หลังเขาใช่ไหม ทีนี้พอเราอยู่หลังเขาก็คือ1แห้งแล้ง2 1แห้งแล้ง2ก็คือฝนไม่ตกค่ะ คือ ไม้อะไรก็แล้วแต่ที่กลัวเชื้อรา กลัวน้ำ อย่ารดน้ำเยอะ จะอยู่บ้านพี่ได้ เช่น มะขาม มะสัง แล้วก็ตะโก นะคะอะไรที่ต้องรดน้ำบ่อยๆอย่างเทียนทะเลเงี้ยคือก็เล่นนะเล่นหลายๆอย่างอ่ะมันไม่ค่อย work จะต้องมีการแช่น้ำกันเลยขนาดนั้นเลยนะคะต้องแบบว่า ให้น้ำกันตลอดเวลาทีนี้เราก็เลยมาตกผลึกทางความคิดว่าการเล่นไม้บอนไซเนี่ยจริงอยู่ว่าไม้มีหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์นึกออกไหมคะแต่ ไม้อะไรหรือไม้ชนิดไหนที่จะเหมาะกับสายพันธุ์ของเรา สำหรับมือใหม่ทุกๆคนนะคะพี่แก้วแนะนำเลยว่าลองค่ะ ลองให้หมดทุกไม้ไปเลย แล้วเราจะรู้ว่าอะไรเหมาะกับบ้านเรามากที่สุดเราต้องวิเคราะห์ตัวเองนะคะเราต้องวิเคราะห์ตัวเองจากการเลี้ยงมันทุกอย่างนี่แหละพี่แก้วก็เลี้ยงมันทุกอย่างเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็ตกผลึกได้อยู่ 2-3 อย่างที่เข้ากับนอกจากจะเป็นอากาศดินแสงแดดภูมิอากาศบ้านเราแล้วไลฟ์สไตล์ของเราก็ด้วยนะคะว่าเราเป็นคนแบบไหนเราทำงานอะไร เรามีเวลาว่างให้เขาได้มากแค่ไหนนะคะอย่างเช่น ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นเชอร์รี่แคระเนี่ยพี่แก้วเป็นคนที่ชอบเชอร์รี่แคระมากเลยนะคะแต่ก่อนในดอกสีชมพูชอบมากเพราะว่าเป็นผู้หญิงเนาะก็ชอบไม้ดอก แต่เชอร์รี่แคระข้อเสียของเขาก็คือว่าจะต้องเปลี่ยนดินบ่อยสาวิตรีก็เหมือนกัน เขาต้องการเวลาจากเรามากต้องเปลี่ยนดินบ่อยคือถ้าไม่เปลี่ยนดินเนี่ยแล้วรากเขาจะเสียเลยนะคะเพราะว่าเขาจะกินรากกันเองแล้วรากเสียขึ้นมาเป็นเส้นๆแล้วเชอร์รี่แคระเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่า เขาโตช้าไงเราก็เลยเล่นรากเขาแต่ทีนี้พอเล่นรากแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็มีลีลาของเขาใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดรากเสียขึ้นมาคุณเอ้ยมันก็จบแล้วนึกออกไหมคะ กลับมาที่ต้นไม้ที่เหมาะกับพี่แก้วพี่แก้วทำงานไงแล้วบางทีกลับบ้านดึกออกบ้านต่อเช้าแต่บางวันก็มีเวลา อย่างช่วงนี้ก็มีเวลาว่างเยอะเพราะไม่ได้ไปไหนไกลก็เลยไม่ได้กลับดึก ก็ทำงานอยู่ใกล้ๆบ้านเช่นสุพรรณบุรี อยุธยาแล้วก็ชัยนาทไม่ได้เข้าไปในกรุงเทพจริงๆกรุงเทพไม่ไกลนะคะแต่กรุงเทพรถติด <laughs> แล้วก็เลยทำให้กลับบ้านค่ำมืดอะไรประมาณนี้แล้วบางทีก็ทิ้งไม้ 2-3 วัน ก็พอดีมีที่พักอยู่แถวกรุงเทพด้วยนะคะคุณสามี ทำงานอยู่ที่กทม. ก็บางครั้งพี่ก็ไปเป็นสาวกทม.บางครั้งก็กลับมาเป็นสาวตจว.อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละชีวิตของพี่แก้วทีนี้เอากลับมาที่มะสัง เลย <laughs> กลับมาที่มะสัง ทีนี้พอมาถึง มะสังเนี่ยถามว่าเหมาะไหมพี่แก้วชอบนะคะเพราะว่าหนึ่งเขาทนแล้งได้ดีเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะบางทีไม่ได้รดน้ำเองคุณแม่รดน้ำให้ เขาก็อึดถึกอยู่กับเราได้นานแต่บางคนอะนะคะ มีหลายๆคนเลยไม่ใช่บางคนเลยหลายๆคนเลยโดยเฉพาะคุณผู้ชายจะชอบเม้นมาบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวครับหนาม <laughs> ไม่ไหวครับหนาม จริงค่ะ หนาม หนาม อันนี้เมื่อคืนนี้ก็ไปเซลฟี่เนี่ยค่ะ ได้มาหนึ่ง คือเพราะเราไม่ได้ระวังไงคะ ปกติพี่แก้วเล่นมะสังเนี่ยไม่เคยได้รับบาดเจ็บเลยนะ ไม่เห็นเลือดเลยนะ ไม่มีทางได้กินนะ นี่ไม่เคย คือหลบได้ นึกออกไหมคะ ก็เลยมาถามตัวเองว่า อ้าว แล้วมันมีแผลได้ยังไงอะ ก็เพราะว่าเมื่อคืนเซลฟี่ไงเล่น TikTok อะค่ะ แล้วก็แบบว่า นู่นนี่นั่น คืออยากจะทำให้มันตรงกับท่าเขาอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยพลาดอีตอนไหนก็ไม่รู้ มารู้ตัวอีกทีก็คือบ่ายคล้อยแล้ว ตอนที่อยู่บ้านลูกค้า ตอนยกแก้วน้ำขึ้นมากิน อุ๊ย เจอเล่นแล้วเมื่อคืนนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้ตัว อันเนี้ยก็คือจริงๆได้ข้อคิดนะคะ จากเรื่องนี้ ก็รู้ไหมคะ บางครั้งเนี่ย เราก็รู้นะคะ ว่าอะไรคือ ความเจ็บปวด อะไรคือความเสี่ยง แต่ถ้าเราเดินเข้าไปหามันด้วยความระมัดระวัง เราจะไม่เจ็บค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ หรือว่าบางทีเราลืมตัว อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ เพราะเขาคือตัวอันตราย ก็ระวังนะคะ อย่าทะนงตัวเกินไป บางครั้งเนี่ย สิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่เจ็บหรอก ฉันทำได้ ฉันหลบได้ โอ๊ย ชิลๆ สบาย มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้ค่ะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ อุ้ยเริ่มมีสาระ <laughs> ทำไม้ไป เนาะคะ วันนี้ว่าจะริดใบมันให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าลวดด้วย นี่แหละค่ะ ชีวิต <laughs> คือแกจะมีมอตโต้อยู่แล้วนะ ประจำตัวชอบขึ้นเป็นแฮชแท็กว่า เล่นบอนไซขายประกัน จริง ทำไมต้องเล่นบอนไซขายประกัน อ่ะ เดี๋ยวมาเฉลย ตั้งใจฟังพอถึงท้ายคลิปรู้สึกว่าสบายใจ ใครจะดูฉันนออะไรอย่างเงี้ย โอเค ทำไมพี่แก้วต้องตั้งแฮชแท็กของตัวเองว่าเล่นบอนไซขายประกันรู้ไหมคะ เพราะว่า เคยคิดนะคะว่า อยากขายไม้ อยากเล่นบอนไซแล้วก็ขายไม้ เพราะเห็นว่าไม้เนี่ย ราคาดีแล้วมันเป็นสิ่งที่เรารัก นึกออกไหมคะ คือตามหลักอิคิไกแล้วเราต้องทำสิ่งที่เรารัก และมีประโยชน์ต่อผู้คนแล้วเรามีความสุขและเลี้ยงตัวเราได้ ทีนี้เราก็รักบอนไซไง แล้วเล่นมาระดับหนึ่งเนี่ย อุ้ยชอบมากเลย แล้วรู้สึกว่ามันใช่ มันคือตัวตนของเรา เราอยู่กับเขาแล้วเรารักเขานะ แล้วเราก็เริ่มขาย คุณเชื่อไหมคะ ความรู้สึก คือไม่รู้นะว่าคนอื่นที่เขาเล่นน่ะเขาเป็นหรือเปล่า หรือเราเป็นอยู่คนเดียว อันนี้ก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาแชร์กันนะคะ ว่าเป็นหรือเปล่า คือพอขายไม้ไปอ่ะ อย่างเช่นวันนี้ขายไม้ ไม้ต้นแรกอ่ะ เนี่ย อยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ สังเกตดู อันนี้ไม่ใช่สามีซื้อให้นะคะ อันนี้คือไม้ต้นแรกเป็นไม้เกาะหิน เป็นเชอรี่แคะเกาะหินค่ะ ขายไปในราคา2สลึง คือจริงๆก็ไม่อยากขาย เพราะว่าเราก็บอกว่าเราไม่ได้ขายไม้ เพราะว่าเราทำมัน เพราะว่ามันเป็น hobby เราบอกกับรุ่นพี่คนหนึ่งไว้ แต่รุ่นพี่เขาก็บอกว่า แก้วขายไปเถอะ ถ้าวันนี้ลูกแก้วไม่สบายอะ เอาต้นไม้ ไปให้คุณหมอไม่ได้นะ เราก็บอกแต่แก้วก็มีตังค์ นี่ เถียงเขาอีก แก้วก็มีประกัน นี่ เถียงเขาอีก แล้วเขาบอกเดี๋ยวกูตบคว่ำ <laughs> จบ เอาฟังเขาต่อ เขาบอกว่า ของมีค่า ต้องมีราคาด้วย ไม่อยากรู้หรอว่าของเรามีค่าแค่ไหน เราก็บอก เอ้ย บางทีสวยคนเดียวหรือเปล่า มโนหรือเปล่า แล้วว่า เขาก็เลยท้าทายมา เขาบอกขายไปเถอะ แล้วเราจะรู้สึกว่าไม้เรามีค่า แล้วเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฝีมือฉัน มีคนเอาเงินมาแลก คุณนึกออกไหมคะ คือบางทีเราก็นึกแบบอะไรของเรามโนของเราแบบเด็กๆงี่เง่าอะไรของเราไปเองอะนะคะ ว่า เฮ้ย ไม่ขายไม้ ไม่ขายไม้ แต่ ถ้า เรามีค่าจริงๆอะ เขาจะยอมจ่ายตังค์ คุณนึกออกไหมคะ คุณรู้จักทองใช่ไหม ทำไมทองถึงมีค่าล่ะคะ พอเขาตั้งราคา แล้วคนก็ซื้อ ก็แปลว่าเขามีค่า ถูกไหมคะ ทีเนี้ยพี่แก้วก็เลยกลับมาทบทวนตัวเองว่า งั้นเราก็คงต้องขายแล้วล่ะพี่ ก็เลยขาย แล้วด้วยความที่กลัวว่าเงินมันจะหายไปกับการกินการใช้ <laughs> ก็เลยเอามาใส่ไว้ในที่นิ้วนาง แล้วก็ทุกครั้งที่ทำไม้ หรือทุกครั้งที่มองเห็นเขานะ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เชอรี่ต้นนั้นต้นแรกของเรา มันยังอยู่กับเรา มันยังอยู่ที่นิ้วนางข้างซ้ายเราตลอดเวลา ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มขายไม้ พอเริ่มขายไปขายไป ความรู้สึกนึงมันก็กลับมาว่า ก็ได้ตังค์ดีนะ ก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ แล้วมันมีความรู้สึกอยู่ความรู้สึกนึงก็คือ เวลาเราเลี้ยงอะไรสักต้นน่ะ อย่างเชอรี่แคทต้นนั้นน่ะ มันเลี้ยงมาแค่2ปีเนาะ มีมะสังอยู่ต้นนึงเป็นมะสังตกกระถางแหละ ตกกระถางลงมา ขายไปในราคาแพง แล้วพอรดน้ำอ่ะ คือความเคยชินเวลารดน้ำเราจะมีที่ประจำของเราอยู่ แล้ววันใดวันหนึ่งมันหายไป หายไปแบบไม่ได้ย้ายที่ตั้งอะนะคะ แล้วมันหายไป เรามีความรู้สึกว่า ไม่เอาแล้วอ่ะ มันคิดถึง เพราะว่าเราผูกพันกับเขามาก เราอยู่กับเขามา5ปีอะ แล้วอยู่ดีเขาก็หายไป นึกออกไหมคะ ถ้าขายเป็นตอยังไม่ผูกพันมากเนี่ย ก็โอเค แต่ว่าถ้าทำตออะ มันก็ไม่ไหวปะ คือมันเหนื่อยอะค่ะ เหนื่อย ฝ้าก็ขึ้น แล้วก็ ก็เลยกลับมาขายประกัน เพราะมีความรู้สึกว่า บอนไซอะให้มันเป็น hobby นะ มันจะได้อยู่กับเราได้นานๆ ช่วงนี้ก็เลยช่วงโควิดก็เลยเอาเขากลับมาทำแล้วก็ดูแลเขาตั้งใจจะให้มีสวนหน้าบ้านสวยๆอยู่กับสิ่งที่เรารัก แต่ก็ยังขายนะคะ ขายประกัน <laughs> มีคำพูดหนึ่ง ของพี่ๆอะค่ะชอบแซวพี่แก้วว่ารุ่นพี่ๆอะนะรุ่นเด็กๆก็ไม่กล้าแซวหรอกเพราะว่ากลัวโดนตบ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พี่ๆเขาชอบแซว เงินอะซื้อไม้ไอ้แก้วไม่ได้หรอก ถ้ามันไม่มากพอ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ เอาล่ะวันนี้คงไม่เสร็จหรอกเพราะว่า จะให้มันเสร็จภายใน10 นาทีมันเป็นไปไม่ได้ ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้แก้วด้วยนะคะ กดกระดิ่งและกดตรงทั้งหมดนะคะ ก็จะได้รับรู้ข่าวสารกันว่าพี่แก้วออกวันนี้ถ่ายคลิปแล้วนะ วันนี้ลง YouTube แล้ว นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาจนถึงนาทีสุดท้ายนี้ แล้วเดี๋ยวริดใบเสร็จก็จะเข้าลวดค่ะ แต่ต้องเปลี่ยนชุดก่อน คือเดี๋ยวเข้าลวดแล้วมันจะเลอะมาก วันนี้ริดใบก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจบยังไง สำหรับวันนี้มีความสุขการทำไม้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ